เจาะลึกวงการไอดอลของประเทศญี่ปุ่นจะเป็นยังไงไปดูกัน
Code Yabaii Podcast
สวัสดีค่ะ皆さんこんにちはกลับมาพบกับอากิแล้วก็พอดแคสต์ Code Yabaii พอดแคสต์ที่จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะคะมาแบ่งปันให้เราได้แบบว่าสนุกสนานกันนะคะสำหรับวันนี้ ใส่เสื้อสีพาสเทลมาทำไมเพื่อก็เพราะว่าเราจะเจาะลึกนะคะเกี่ยวกับวงการไอดอลของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะชักกิ้งโอเค มาไอดอลประเทศญี่ปุ่นโอ้โห คำว่าไอดอลหรือว่าไอดอลนะคะเป็นคำที่ใช้กัน generic พอๆกับคำว่าคาวาอี้ไปแล้วหรือเปล่าคะเป็นอะไรที่ทุกคนรู้กันเพราะว่าตอนนี้บ้านเราเนี่ยไอดอลถ้าพูดถึงไอดอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นละมีไอดอลสายนู่นนี่นั่นสายไทยก็มีใช่ไหมคะมันไม่ใช่เป็นเฉพาะญี่ปุ่นอีกต่อไปละก็อันนี้ก็ต้องเนาะทำความเข้าใจว่ามันกลายเป็นคำที่แบบว่าทุกคน generic เข้าใจแล้วว่าถ้าพูดถึงไอดอลคือศิลปินแบบนี้แนวนี้สไตล์นี้เพลงประมาณนี้นู่นนี่นั่นเสื้อผ้าหน้าผม นั่นแหละนะคะแต่เรามาเจาะลึกกันดีกว่านะคะว่าไอดอลเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตั้งนานอยู่แล้วหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรยังไงกว่าจะมาเป็นไอดอลที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะคะอ่ะอย่างแรกเลยคำว่าไอดอลหรือว่าไอดอลนะคะก็มาจากภาษาอังกฤษนะคะไอดอลนั่นเองนะคะเป็นบุคคลที่คุณแบบว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกชอบเทิดทูนหรือว่ามองเป็นตัวอย่างหรือเป็นคนที่แบบคุณอยากจะสนับสนุนอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นคนที่คุณชื่นชอบนั่นแหละเนาะเพียงแต่ว่า คำว่าไอดอลจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้ใช้คำนี้นะคะสำหรับวงการศิลปินญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนมันจะมีอีกคำหนึ่งใช้คำว่า star แต่ทีเนี้ยสมัยก่อนคนญี่ปุ่นจะเรียกคนที่มีชื่อเสียงว่า star นั่นเองนะคะพอมาคำว่าไอดอลเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างนิดนึงนะคะยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนแปลงเพราะว่าสมัยก่อนการเป็นศิลปินนักร้องหรือการเป็น star หรือคนโด่งดังเนี่ยคนจะ expect ความ perfect ถึงระดับหนึ่งหน้าตาดีหุ่นดีมีความสามารถร้องเพลงเก่งแสดงก็ได้เต้นก็นู่นนี่นั่นคือเลิศไปหมดจนแบบโอ้เป็นดวงดาวบนฟากฟ้าอะไรอย่างนี้ดูแบบดูเป็นคนเอื้อมไม่ถึงอ่ะพอเป็น star แต่ทีนี้เนี่ยคำว่าไอดอลเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อมีศิลปินแนวที่ไม่ต้อง perfect คุณอาจจะไม่ได้คนสวยที่สุดคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนหุ่นดีที่สุดคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงดีที่สุดแต่คุณเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราเอื้อมถึงในฐานะคนดูเรารู้สึกว่าคุณเป็นศิลปินที่เราเอื้อมถึงมันเลยมีคำว่าไอดอลเกิดขึ้น มันจะมีความแบบว่าใกล้ชิดขึ้นมาทันทีสื่อสารกันได้มากขึ้นพอเป็น star ปุ๊บคุณสื่อสารไม่ได้แน่เขาอยู่ห่างไกลแต่พอเป็นไอดอลปุ๊บอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะสื่อสารกับคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไอดอลนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยวงการไอดอลของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีมานานมาากมากมากมากแล้วนะคะ คือเขาพูดได้ว่านะคะไอดอลคนแรกของประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็ยุค 60 เลย นะคะเขาว่ากันว่านะคะน่าจะเป็นคุณมาสุโกะอาชิตะนั่นเองนะเขาว่ากันว่านะคะ คนนี้แหละถ้าพูดถึงไอดอลคนแรกของประเทศญี่ปุ่น ก็คือน่าจะเป็นคนนี้แหละคุณมาสุโกะอาชิตะนั่นเองนะคะ ทีนี้พอมันเป็นไอดอลปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความแบบว่าสไตล์ที่ชัดเจนขึ้น พอมีความสไตล์ชัดเจนขึ้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกศิลปินมากยิ่งขึ้นนะคะไอดอลเป็นหนึ่งหมวดหมู่ แล้วมันจะมีอีกหนึ่งหมวดหมู่นะคะ นั่นก็จะเป็น artist อาร์ติสโตนะคะ artist เนี่ยจะออกเป็นในแนวนักร้องซะมากกว่านะคะ แล้วก็จะมี singer songwriter หรือ singer songwriter อ่ะ artist เนี่ยจะมีความเป็นแบบ vocalist เป็นนักร้องนะคะ ต้องขายเสียงนิดนึงเนาะพอเป็น singer songwriter ปุ๊บ นอกจากร้องเพลงได้แล้วเนี่ยแต่งเพลงได้ด้วย แล้วก็จะมีแนว performer นะคะ เป็น performer unit เป็น performance คือ อาจจะไม่ได้เน้นร้องแต่เน้นเต้นอะไรเงี้ย สังเกตไหมบางวงใหญ่ๆเนี่ยพอเป็น unit พอเป็น band ปุ๊บเนี่ยเขาจะแยกเลยว่าคนนี้เป็น vocal คนนี้เป็นperformer อะไรเงี้ยอ่ะเพราะว่าต่อให้มีหลายคนเนี่ยบางทีคนร้องมีอยู่ไม่กี่คนที่เหลือคือเป็น performer เป็น dancer แต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นวงเดียวกัน ก็มีญี่ปุ่นเลยมีการแบ่งแยกศิลปินเป็นแนวๆค่อนข้างชัด และไอดอลเองก็เป็น แนวที่มีแฟนแล้วก็มีศิลปินค่อนข้างเยอะพอที่จะสร้างหมวดหมู่ของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นไอดอลเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งหมวดหมู่ของวงการบันเทิงญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เริ่มต้นจริงๆเนี่ยอาจจะ 60 แต่เรามาดูตั้งแต่ 70 กันไหม 70 น่าจะเป็นช่วงที่วงการบันเทิงญี่ปุ่นเนี่ยคือเริ่มบูมในเรื่องของการมีนักร้องเด็กผู้หญิง ยังไม่ได้มีประสบการณ์ในวงการเยอะอะไรอย่างนี้ บางคนแบบว่าอาจจะเพิ่งเรียนจบเพิ่งอะไรคือความ fresh นะคะ 70 เนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่าเขาดันนะคะ ศิลปินแนวนี้นั่นเองนะคะ ก็โหถ้าพูดถึง 70 มีอะไร Agnes Chan Candice นะคะ Yamaguchi Momoe อะไรอย่างนี้นะคะแวบมายุค 80 นะคะ ยุค 80 เนี่ยถือว่าเป็นยุคที่แบบว่าไอดอลระเบิดระเบ้อเพราะว่ามันเป็นปีที่มาสึดะเซโกะเดบิวต์ อาวตาชิโนโคอิวะคือแบบว่าเป็นเพลงที่แบบ ไม่ใช่เพลงนี้เพลงเดียวอะเพลงเธอเยอะมากแล้วก็ดังมากแล้วเธอเป็นแบบว่าเธอเป็นไอดอลคนแรกที่ไม่ยิ้ม สังเกตว่าเธอจะแบบว่าทำหน้าแบบว่าเผลอๆแบบว่าเพเยอปากนิดๆ เธอเป็นคนแรกที่ทำให้แนวถ่ายรูปแบบว่า อุ้ยเผลอถ่ายรูปเป็นอะไรที่ฮิตมากนะคะมาสึดะเซโกะนั่นเองนะคะ รู้เลยว่าคนเนี้ยจุดชนวนนะคะ ความเป็นไอดอลที่น่าจะเป็นสไตล์ที่เราคุ้นเคยนะคะ นั่นเอง พอมาถึงยุค 90 แล้วแบบยุค 90 เนี่ยเป็นยุคเปลี่ยนแปลงของวงการไอดอล เด็กผู้หญิงแต่งตัวมากขึ้น เด็กผู้หญิงมีสไตล์เป็นของตัวเองมากขึ้น สไตล์ไอดอล มันเลยแผ่วลง มันกลายเป็นว่าตอนนี้สไตล์ดีว่าสไตล์ performer หรือว่าสไตล์ artist เริ่มมาแรง มันเป็นยุคของอามุโรนามิเอะหรือว่าเป็นยุคของสปีดนะคะฮามาสกิอายุมิเป็นยุคที่แบบว่านักร้องสไตล์เดี่ยวๆ ที่แบบมีความโดดเด่น เน้นเพลง เน้นร้อง ไม่ได้เน้นความน่ารัก เน้นศิลปินหญิงที่ได้รับความนิยมจากผู้หญิงเอางี้ละกัน ก็ต้องยอมรับว่า มันเป็นยุคที่ไอดอลแผ่วแผ่วไปเยอะมากแนวไอดอลแบบเก่าๆ กลายเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะก็เลยแผ่วหายไปเป็นยุคที่ไอดอลหายไปเยอะมากเลยนะคะ จนกระทั่งปลาย 90 มันมีการกลับมา เกิดใหม่ของวงการไอดอลนั่นก็คือ Hello Project นั่นก็คือใครคะ Morning Musume นั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นจากรายการออดิชั่นอาสยันนะคะ ถามว่าใครเป็นโปรดิวเซอร์นะคะ ก็คือคุณซึงคุ ซึงคุเป็นใคร ซึงคุความจริงเป็น visual rock นะ เป็น rocker แต่ใจเขารักไอดอลแหละ ก็เหมือนกับ side project ของเขาก็คือปั้นไอดอลก็คือปั้นไอดอลสไตล์โอนิยังโกะหรือว่าสไตล์ Morning Musume สไตล์นี้แตกต่างกันยังไงคะ เป็นสไตล์ที่มีการมี founding member เสร็จ มี graduation แล้วก็มี member เข้าออกอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสไตล์โอเนียงโกะนะ เป็นจุดนะคะเริ่มต้นของ Morning Musume หรือการกลับมาของไอดอลนั่นเองนะคะ คือ Morning นี่คือแบบว่าพลุแตกมากเธอมันเป็นการ comeback ของไอดอลมากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ และจากนั้นไปเราก็รู้กันแล้วว่า ไอดอลก็เริ่มขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเนาะ แล้วก็พอเข้าสู่ปี 2005 เนี่ย ไอดอลเริ่มแผ่วอีกละ คือมันต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่มีการบูมของไอดอลเนี่ย มันก็จะมีวงเข้ามาใหม่เยอะแยะนู่นนี่นั่น ในขณะเดียวกันมันก็จะมีข่าวมีอะไรนู่นนี่นั่น แล้วมันก็ต้องถึงยุคที่แผ่วแหละ 2005 เป็นยุคแผ่วนะ แต่ทีนี้เนี่ยพอเข้ามา 2006 and beyond เกิดอะไรขึ้นคะ akb48 นั่นเองนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะอาเฮียอากิโมโตะเขาก็แบบว่าจะบอกก่อนนะว่าคุณอากิโมโตะนี่มีส่วนร่วมกับโอเนียงโกคลับนะ เขาถึงได้เข้าใจกฎกติกากฎเกณฑ์ แล้วก็สูตรในการทำไอดอลสไตล์นี้ได้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็จุดเริ่มต้นของ akb48 นะคะ แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่ใหม่มากก็คือเป็นไอดอลที่คุณสามารถไปหาได้ AKB เป็นไอดอลที่ แท้จริงในเรื่องของความเอื้อมถึง คุณไม่ต้องรอให้เธอออกทีวี คุณไม่ต้องรอให้เธอแบบว่าคือแบบว่ามาทำ fan meeting สามารถไปหาได้ใน theater นะคะของ AKB นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนยิ่งใหญ่เลยของวงการไอดอลของประเทศญี่ปุ่นนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างก็นำมาจนถึงมาถึงทุกวันนี้นะคะ เราก็มีไอดอลที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ คือตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาพูดกันเลยนะคะว่าเป็นไอดอลเซงโกคุจิได คือวงการเขาเรียกไงสงครามกลางเมืองวงการไอดอลCivil War Idol Civil War ไม่ใช่ Avenger นะ <laughs> แต่ว่าเป็น Idol War อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวงการไอดอลขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็เหมือนทุกคนเรียนรู้นะว่าทำเดิมๆไม่ได้มันก็จะมีไอดอลหลายแบบมีไอดอลบนดินธรรมดามีไอดอลใต้ดินหรือว่าเรียกว่าจิกะไอดอลนะคะมีไอดอลแบบที่อาจจะทำอะไรเวอร์ๆไม่เหมือนคนอื่นบ้างคือตอนนี้คือหลากหลายมากคือเยอะมากนะคะและแน่นอนการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแหละตามยุคสมัยนะคะแต่ส่วนตัวอากิคิดว่าไอดอลไม่น่าเป็นอะไรที่จะหายไปเนาะอยู่ที่ว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงนะคะอาจจะเปลี่ยนแนวเพลงการแต่งตัวหรืออะไรนิดนึงแต่ก็ยังคงมีความกลิ่นอายเป็นไอดอลอยู่เหมือนเดิมแหละนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโอตะสายไอดอลนะคะไม่ต้องห่วงค่ะเรายังอยู่กับวงการนี้ไปอีกนานจัดไปค่ะและนั่นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการไอดอลของประเทศญี่ปุ่นสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ใครที่แบบว่าอยากให้อากิเอาเรื่องอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นมาเล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ follow กันเยอะๆแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะว่าอยากฟังเรื่องนี้นู่นนี่นั่นเดี๋ยวไปทำการบ้านมาให้แต่สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้าเน่
Hudi Podcast Hudi Podcast เรื่องที่คุณฟังแล้วต้องร้องว่าหูดี